แล้วใครที่กังวลนะคะว่าจะนำชื่อจุฬาไปเหมารวมในการแสดงความเห็นทางการเมือง ขอให้ทุกคนนึกถึงการนำชื่อจุฬาไปร่วมม็อบกับปปส.เมื่อปี 2550 หลังจากที่พวกเราพ้นรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ไป เราจะกลายเป็นผู้กำหนดอนาคตของประเทศไทยต่อไป ถึงเวลานี้เราคงต้องถามตัวเองว่า เราจะยอมกันหรือไม่ที่จะปล่อยให้อนาคตของประเทศเราและของพวกเราเลวร้ายแบบนี้ เรายอมไหมคะ เรายอมไหมคะที่เราจะอยู่ในประเทศไทยแบบนี้ต่อไป ยอมไหม ค่ะอย่างที่รู้กันดีนะคะอำนาจอธิปไตยสูงสุดเป็นของประชาชนชาวไทย และใช่ค่ะพวกเราทุกคนที่ยืนกันอยู่ตรงนี้คือประชาชนชาวไทยดังกล่าว เราคือผู้มีอำนาจสูงสุดของประเทศนี้ เราคือผู้กำหนดอนาคตของประเทศไทย เราอยากอยู่ประเทศแบบไหนเรากำหนดเองได้ค่ะ และตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วนะคะ แต่เราต้องเป็นคนกำหนดเวลานั้นเองค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้กับการมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ก็คือการเซฟนิรนาม ข่าวล่าสุดเนี่ยแจ้งว่าเพื่อนของเราไม่ได้อนุญาตให้ประกันตัวแม้ว่าจะได้เงินประกันตัวครบ 500,000 แล้ว ได้แล้วเหรอคะโอเคมีข่าวอัปเดตมาว่าได้แล้วเท่าไหร่นะ 200,000 เพิ่งได้โดยด่วนเลยโอเคยินดีกับนิรนามด้วยนะคะทุกคน แต่ ถึงแม้ว่านิรนาม จะ ออกมาแล้วเราก็อย่าลืมว่ามีเพื่อนๆของเราอีกหลายคนที่ไม่ถูกเอ่ยถึงที่ได้ พวกเขาเหล่านั้น ไม่มีใครรู้ ว่าเกิดอะไรขึ้น เราต้องไม่ลืมพวกเขาเหล่านั้นนะคะ เราต้องไม่ปล่อยให้พวกเขาโดดเดี่ยว เราต้องอย่าปล่อยให้ผู้มีอำนาจมาปิดปากประชาชนอย่างพวกเราค่ะ จริงแล้วนะคะโอเค เราขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอบคุณจากใจจริงมากๆที่มาอยู่ร่วมพลังกันในวันนี้ขอบคุณจริงๆ